กรรมการเต็มที่เลยนะคะ เต็มที่เลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ สำหรับกำลังใจก็มาได้เลยค่ะ
เดี๋ยวหมุน กำลังใจเข้ามาเลยครับ
เข้ามาได้เลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยว น้องๆ ขวาหัน อ่ะขวาหันครับ
ค่ะกลับหลังหันนะคะ
ขวาหันนางงามขวาหันทั้งหมดขวาหันครับ
ค่ะ ขวาแล้วก็จะมีกลับหลังหันด้วย
เดี๋ยวให้ทางคณะกรรมการดู นะครับ รอยยิ้มพิมพ์ใจครับ นี่ธิดาต่อนะครับ ยิ้มอย่างนี้แต่ว่าต่อยเนี่ยโอ้โห ไม่ต้องห่วงครับ อะขวาหัน ขวาหันทั้งหมดครับ
ค่ะ
นะเดี๋ยวให้ทางคณะกรรมการนะครับ ขวาหันลูก
เรียกว่าดูสวดทรงองค์เอวนะคะ
สวยงาม โอ้
อ่าสวดทรงองค์เอว
นี่แหละครับ
ต้องมีองค์มีเอวนะคะนางงามค่ะ
เอาขวาหันขวาหัน
ค่ะ
ดูครับเอาขวาหันครับ นี่ทางคณะกรรมการตอนนี้ครับ ห้าท่านห้าท่าน โดยเฉพาะปอบีม คิดให้คะแนน เดี๋ยวขอเครื่องคิดเลข เครื่องใหญ่ๆด้วยครับปอจิ๊บปอจิ๊บขอเครื่องคิดเลขเครื่องใหญ่ๆให้ปอบีมด้วยถ้าทางจะ เครื่องเล็กไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะคะแนนมันจะ เดี๋ยวช่วงต่อไปคุณนุชครับ จะมีการแสดงความสามารถใช่ไหมครับ
ของน้องๆค่ะ รุ่นสี่ขวบถึงสิบสองขวบนะคะ
เอาขวาหันอีกรอบหนึ่งครับ หน้าตรงละทีนี้ โอ้โห ชุดสวยงามมาก ตอนนี้ฮะทางคณะกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒินะครับกำลังให้คะแนน เดี๋ยวครับแต่ละท่านแต่ละท่าน ให้คะแนนอยู่ตอนนี้นะครับคุณครับ เดี๋ยวให้ท่านคณะกรรมการให้คะแนนเดี๋ยวพิจารณา รอบนี้ อีกหนึ่งรอบคือแสดงความสามารถแนะนำตัวแสดงความสามารถ